ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาดูว่า ประจำวันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะครับ ระหว่าง Impossible กับ Awakening นะครับ เป็นรอบ 4 ทีม นะครับ มาดูว่าวันนี้ใครจะได้เข้าสู่รอบชิงนะครับ Impossible จะแก้มือล้างตาของ Awakening ได้หรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ Awakening ก็ชนะมา 3 แชมป์แล้วตอนนี้ก็อยู่หัวตารางนะครับ ถ้าอิมชนะได้ก็จะขึ้นสู่หัวตารางแทน มาดู คู่นี้สูสีวูหวีกันมากตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่า line up ปรับเปลี่ยนกันไปยังไงบ้างนะฮะ ถ้าผมอ่านชื่อใครผิดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ มาพอจะเริ่มแล้วนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ที่ดูเดือดประจำวันนี้แหละ ใครชนะก็จะเข้าสู่รอบชิงนะครับ ส่วนใครแพ้ก็ จบในวันนี้ แล้วก็ทีมที่ชนะก็จะขึ้นสู่หัวตารางแบบแท้ทรูนะครับ เพราะว่าตอนนี้คะแนนสองแก๊งเท่ากัน นะครับ มา อิมจะแก้แผนมันยังไงบ้างนะครับ มาดูกัน ก็อีเปิดมาเลยนะครับ ไม่ได้สนอะไร แล้ววิววิ่งมาตรงกลางอีใส่ศาสตราจารย์ แล้วอีใส่แพนด้าแพนด้าอีสวนครับตรงนี้ แล้วตัวบุกของอิมอยู่ข้างบน ไม่รู้ว่าอยู่ทำอะไรมีดักสเล็กด้วย มาตอนไหนไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่าอยู่เบบี้แล้ว เบบี้บ้าอะไรอยู่อิม ออกมาดูตรงนี้นะครับดินี่เบลโดนยกไปครับ แล้วก็ตรงนี้ฝั่งของ เอ็มเป็น 24K โกเข้ามาเล่นข้างในครับ แล้วปิกาจู วิ่งไต่ไปไต่มาแล้วโดนอีไปได้ดีนะไม่โดนดูด เป็นโอเวอร์ช็อตเปิดมาแล้วครับ ตรงนี้เป็นคู่หูแล้วอีดักได้สวยครับอีซี่บอย เดี๋ยวตรงนี้ราชาโจรสลัดเข้ามาแต่โดนควิกซิลเวอร์อีตัดไปครับ แก้ทางได้สวยเหมือนกันครับ ก็ยังสะเก็ดกันนิดๆหน่อยครับตอนนี้ เดี๋ยวมูหลาดคิวไปทีนึงแล้วอีไปตรงกลางเน้นๆมูหลาดจะไหวหรือเปล่าแล้วอีไปอีกทีนึง ถึงแก้ถึงนาทีนึงแล้ว แต่มูหลาดก็โดนเคลียร์ไปได้ครับ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างใช้ SP รัดแรกกันครับ จะเป็นแก๊งไหนครับที่ทำ damage ได้สูงกว่าตอนแรก <coughs> ก็ยังวนกันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วปิกาจูอีเปิดมาอย่างนี้เดี๋ยวอีเคลียร์ไป 2-3 ตัวแล้วครับแล้วอีเปิดตรงกลางมาเรื่อยๆแล้วมีตัวตามมาคือราชาโจรสลัดครับเหมือนจะเรียกกันตามมาแล้วราชาโจรสลัด ได้อีหรือเปล่าโหเหมือนโดนทุบก่อนนะครับน่าเสียดายมากครับไม่ได้อีแก้ว เอาตรงกลางอย่างจริงออกมาอีก็ไม่โดนใครครับ ตรงนี้ลินซี่เบลเข้ามาเล่นครับแต่โดนดาร์คสเล็กเหมือน ตัวใหม่ของอิมหรือเปล่า ไม่กินมะเขือ SP เต็มนะครับบิซซี่ก็ SP เต็มเหมือนกัน ต่างฝั่งต่างกันก็อยู่ตรงกลางนะครับตอนนี้แทบไม่มี SP นะครับตัวบุก ก็คงอีแลกกันอยู่ตรงกลางครับแล้วบิซซี่ W ไปไม่โดนใคร <coughs> แล้วมูลาดอีเปิดมาตรงกลางแบบนี้จะมีเพื่อนตามหรือเปล่าครับ แล้ว W ใส่ลูกปัด อยู่อเวก เพื่อนเก่าหรือเปล่า แล้วบิซซี่อี แล้ว W ตรงกลางแล้วแพทริกเข้ามาป่วนตรงนี้ แล้วบิซซี่โอ้โหวิ่งไปไต่ NNN ครับ แล้วโดนเคลียร์ไปได้แล้วอย่างจริงก็มาอีตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะมีตัวบุกทำ damage เข้าไปถึงหรือเปล่าแล้วโอเวอร์ช็อตอีหนึ่งทีครับข้างบนแรงมาก เดี๋ยวโอเวอร์ช็อตเคาน์เตอร์หลบเหลาหรือเปล่าหรือจะวิ่งเล่น แล้วควิกซิลเวอร์มาอีกตรงกลางอีกทีนึงโอ้โห แรงไม่เบานะครับ แล้วเอาเวก็ตั้งแคมป์กันอยู่ตรงล่างครับตอนนี้ แฮนค็อกโดน อีเคลียร์ไปครับ แล้วไม่กินมะเขือ โดน ยกไปก่อนครับไม่ถึงแล้วตรงนี้ เคเวยวิ่งป่วนอยู่ คู่นี้จะเล่นกันนานนะครับ แล้วควิกซิลเวอร์เข้าไปตรงกลางเก็บที่ตีเสาได้แต่ไม่มี SPE นะครับน่าจะเข้าไปเหลาเล่นๆหรือเข้าไปป่วน ตรงนี้ก็โดนเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยครับ มาดูตรงกลางกันต่อครับ ฝั่งอเวกพยายามจะเอาคืนอยู่ตอนนี้แต่จะเข้าได้หรือเปล่า เอ็มเหมือน <coughs> เอาแผนตั้งรับมาอย่างดีแล้วครับตอนนี้ แล้วตรง001ก็โดนปิกาจูอีทิ้งไปครับปิกาจูอีได้2ตัวนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเป็นฝั่งเคเวอร์แล้วอีเปิดไปตรงกลางหนึ่งทีแล้วมีเพื่อนตามหรือเปล่า ยังไม่มีใครไปนะครับ แฮนคอกน่าจะมี SP อยู่ประมาณ2ทีปะ ปกติก็มีกันเป็น10ทีอยู่แล้ว แล้วแฮนคอกเดอบิวเข้าไปข้างในแบบนี้หลุดเข้าไปโดนดาบยกลงหรือเปล่าแล้วโดนอีสวนมาจากกับปิกาจูสวยๆครับ ก็เป็นทั้งตัวบุกตัวกันได้ดีครับตอนนี้ ข้างบนอพอลโล17ก็วิ่งป่วนอยู่ แต่เป็นฝ่าย damage ของอิมนะครับที่นำอยู่ ถ้าจบแบบนี้ไม่สวยนะครับ ของฝั่งอเวก แล้วแฮนคอกวิ่งมาตรงกลางวิ่งมาเนียนๆแล้วอีไปหนึ่งทีสองทีโอ้โห เหมือนจะโดนด้วยนะ โดนหรือเปล่าไม่แน่ใจผมดูไม่ชัด ตรงกลางก็ยังเคลียร์กันไม่จบนะครับแล้วบิซซี่มุดมาตรงนี้บิซซี่เนียนๆแล้วโดนโอ้โหโดนเคลียร์ไปได้ครับ อุ้ยแล้วราชาโจรสลัด SP เต็มแบบนี้เข้าไปตรงกลางแล้วได้อีแบบนี้โอ้โหราชาโจรสลัดโดนตัดไปก่อนครับ เกือบแล้วครับฝั่งอิม แล้วปิกาจู SP เต็มนะไม่รู้ไปโดนอะไรมา ก็ยังแลกกันได้สูสีนะครับแต่เป็นฝั่งของอิมที่ทำ damage ได้เยอะกว่าตอนนี้ อุ้ยหลังอย่างจริงอีสวยมากครับแล้วตกโอ้โห โดนปิกาจูอีสวนออกมาจากข้างในครับแล้วปิกาจูอีต่อ เมื่อกี้ที่ SP เขาเต็มนะครับ แล้วราชาโจรสลัดเข้ามาตรงนี้คิวหลบหนึ่งจังหวะแล้วอีเปิดเข้าไปข้างใน หนึ่งทีสองทีนะครับแล้วข้างบนปิกาจูเข้ามาแล้วก็แรงเหมือนกันแต่ปิกาจูโดนเคลียร์ไปได้นะครับ สมมติตรงกลางกันต่อครับ damage สูสีกันมากครับตอนนี้แต่เป็นฝ่าย อิมนำอยู่นิดนึง ยังตัดสินอะไรไม่ได้ครับเวลาเหลือเกือบ8 นาทีครับแล้วข้างบนอีหนึ่งทีแรงๆแฮนค็อก ปิดแก้วบนไปได้ครับตรงกลางจะปิดได้หรือเปล่า ตรงนี้ปิกาจูว่าอีเปิดมาแล้วมีเพื่อนตามไหม ปิกาจูเดินเนียนมาอีข้างบนใส่หยางจริงแล้วอีเปิดไปได้ครับแล้วแบบนี้ได้ถึงแก้วแน่นอนแล้วอีเน้นๆหนึ่งที ปังโอ้โหรถเป็นโคกี่ล้านก็ไม่รู้นะอันเนี้ย อุ้ย อันนี้แรงจริงครับ สูสีมากครับตอนนี้ ฝั่งอิมต้อง เอาให้ชัวร์แล้วครับตอนนี้ไม่งั้นโดนเอาเวกตามนำเอาแฮนค็อกอีมาอีตรงกลางแล้วแตกเรียบร้อยครับเปิดแก้วได้ครับเดี๋ยว แฮนค็อกโดนอีเคลียร์ไปครับ อุ้ยแล้วเกมนี้เหมือนพี่กระจูแกเล่นดีมากเลยนะพี่แกน รับจบรับเจ็บให้หมด ไม่ว่าจะเป็นบุกหรือเป็นรับ แล้วมุดมาตรงกลางอีก เดี๋ยวปิกาจูวิ่งมาข้างล่างเหมือนจะมาเหลาฟรีหรือเปล่าแต่เหลาเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเอง ยังป่วนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้สูสีกันแล้วครับเปิดแก้วได้ทั้งคู่ แต่เหมือนอิมโดนสะเก็ด อยู่นิดหน่อยแล้วมูหลาดวิ่งข้างบนอย่างนี้แต่ฝั่งของเอาไปวิ่งตามกันเป็นร้อย วิ่งตามกัน2ตัวครับตอนนี้มูหลาดจะได้อีหรือเปล่ามูหลาดไม่ได้อีครับ ถือว่ากันกันได้ดีครับตอนนี้ สูสีกันมากครับ damage ห่างกันแค่นิดเดียว แค่อีทีเดียวประมาณนั้นเลยดีกว่า แล้ววิวกี้ก็โดนคลิกซินเวอร์ตัดไปครับ แล้วโอเวอร์ช็อต SP เต็มนะ ดูดีๆอ่ะ ดูว่าอาเวกจะดูกันยังไงครับตอนนี้แล้วโอเวอร์ช็อตอีเปิดมาตรงกลาง แล้วเคเวก็ SP เต็มนะ เอาดีๆไม่ตลกนะครับ ถ้าเคลียร์ไม่ได้นี่ชิบหาย แล้วเคเวโดนตัดไปได้ครับแต่โอเวอร์ช็อตวิ่งไปตรงกลางโดนโอ้โหแล้วโดนยกไปก่อนครับแต่ว่าทำได้ดีครับอาเวก แต่ตรงกลางตรงนี้เบสซี่เข้าถึงป้อมแล้ว1ที2ทีแล้วดาบยกอัมตี้ยกผ้าแล้วครับแต่นินนี่เบลแก้ได้ทัน ก็ยังมีทีที่ดีอีไม่โดนอยู่ แต่ตรงนี้ตรง001ก็มาเคลียร์แก้ว3แล้วครับ แล้ววิ่งขึ้นข้างบนต่อแฮนค็อกก็มาแบบนี้อีโอ้โห แล้วอีสวยครับ2ทีแล้วราชาจนสลัดตรงกลางเข้ามาอีก โอ้โหกี่ทีวะเนี่ย แล้วเคเวยโดนตีไปครับเรียบร้อยครับเหลือ3หลอดกว่า เหมือนมาอีกปะเนี่ย ยังไม่ใช่นะครับ เหลือ13ล้านกว่าครับหายไปละ 6-7 ล้านแป๊บเดียว ก็คือเลือดเต็มคือ20ล้านนะครับ ตรงกลางพยายามเปิดมาเรื่อยๆครับตรง001 อุ้ยแล้ว W ใส่มะเขือตายครับ แล้วตรงกลางเข้าไปแล้ว ตายหรือเปล่าเคเวย เคเวย W ใส่องค์ชายยมทูตอยู่สู้กันอยู่แล้วบิซซี่ แล้วเคเวยได้ E ครับ อุ้ย แล้วแบบนี้เสียหายนะครับข้างบน overshot เข้ามาอีกครับ แล้วอีกหนึ่งทีสองทีแล้ว overshot ได้ E อุ้ยแล้วอีกหนึ่งที ได้หรือเปล่าครับทำได้หรือเปล่าแล้วมูลาด E โอ้โห มูลาดอีสวยมากครับ แล้วอีโดนแก้วโอ้โหโดนเสาแล้วเรียบร้อยครับเป็น อิมครับ ได้เข้ารอบไปครับ โอ้โหล้างตาได้ดีครับรอบนี้ถือว่าแก้มือกันได้สวยครับ